สวัสดีค่ะ อะไร ตรงนี้คืออะไร
แนะนำที่นี่หน่อย
ล็อบบี้ ล็อบ
มันคืออะไรคะ
เก็บอึถุงเก็บอึ
ถุงเก็บอึอุ้ย ใช่เวลาน้องหมาที่เราเอามาด้วยแล้วเขาอึไปทั่วอย่างนี้ไงคะ
เดี๋ยว ไม่ลงไปใกล้ๆนะล่วงลงไปมันจับกินนะ
ชี้ให้หน่อย ริมสุดนู่นค่ะ ครับเราพักห้อง104นะ
เล่นไหมสนุก
มีโต๊ะสนุกอยู่ตรงนี้ด้วย คือแล้วมีแต่ได้ดีนะคะ ยัด ค่ะ ป๊อกป๊อกป๊อกเปิดได้นะคะลกหน่อยนะคะ อ๋อ
นี่คือคนที่นอนตลอดชาติค่ะ
<laughs>
ยังนอนอยู่อีกค่ะ ยังนุ่มสุดๆ
นี่คือคนที่นอนตลอดชาติ
มาดูข้างหน้าหน่อย ช่องเราก็อยู่ชั้นเดียวเป็นห้อง full access เลยนะคะ ที่เลย
โอเค
น้องขอไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อน
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว
ตอนนี้ในอุณหภูมิน้ำได้อุ่นลงแล้วนะคะ
อุ่นนะคะอุ่น ลูกเล่นรอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
รอบที่2ค่ะ
2หรือเปล่า3แล้วมั่งลูกฮะ4แล้วมั่งเนี่ยแต่เมื่อวาน <laughs> รอบที่4แล้วค่ะใช่ค่ะ20 เซนติเมตรใช่ไหมคะ
สาวจะเล่นอย่างนี้ เดี๋ยวพี่ทานข้าวเสร็จแล้วจะลงไป
พาไปชมสระเด็กหน่อยสิจ๊ะ
แต่ต้อง
ไป
ขอแรกเรามาดูตัวอย่าง
ค่ะทำยังไงคะกินน้ำฝน
อ้าปากไว้ก่อนนิด
อ้าปากไว้ค่ะ รสชาติรสชาติ
ใส่เกลือลงไปนิดนึง
มันใส่เกลืออุ้ยน้ำฝนใส่เกลือเอ้าใส่ละ ลองอีกรอบสิลองอีกรอบสิ
จริงมันต้องใส่เกลือ
<laughs> น้ำในสระแน่เลยในสระมันเค็ม <laughs> จบการทดลองค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย